แวะมาเที่ยวเมืองเหนือกันนิดนึงนะคะ เป็นน้ำพริกอ่องนะคะ ทานคู่กับผักสดนะคะ อร่อยมากๆเลย เริ่มจากหอมกระเทียมรากผักชีนะคะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ ค่ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ เราจะเมื่อแหลกละเอียดดีแล้วนะคะ แล้วก็ ตักขึ้นนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ค่ะนำพริกที่เราโขลกเมื่อสักครู่นี้ค่ะนำมาผัดนะคะ ผัดเมื่อส่งกลิ่นหอมดีแล้ว เราจะใส่หมูสับลงไปสองร้อยกรัมนะคะ หมูสับจนสุกแล้วเราก็จะเติมน้ำล้างครกนะคะ ค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ ค่ะ แล้วก็เกลือที่เหลือหนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ผัดจะเติมกะปิเข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แม่มะเขือเทศก็เปื่อยดีแล้วนะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำพริกอ่องนะคะ ที่น่าทานมากๆ